สวนเมลอนของท่านนายกอบต.ตำบลห้วยพุกนะคะอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะคะ ลดปัญหาการเกิดเชื้อรา
ครับ
นะคะซึ่งมันเป็นปัญหามากๆเลยนะคะที่อาจจะทำให้ผลผลิตลดน้อยลงนะคะดังนั้นนุ้ยมีตัวที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มความหวานนะคะแล้วก็ป้องกันปัญหาเชื้อราหรือว่าถ้าเป็นไปแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขตรงนั้นได้นะคะโดยที่มีผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
N Function ตัวนี้นะคะเดี๋ยวนุ้ยก็จะทำการผสมให้ดูนะคะ ใน N Function จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะทดแทนปุ๋ยกระสอบแล้วก็ปุ๋ยเคมีเป็นสูตร10 15 15 15นะคะเป็นสูตรเสมอนะคะฟาสนะคะกินฟาสเราก็จะ ตวงนะคะมาประมาณ20 กรัมนะคะหรือ2 ช้อนโต๊ะนะคะนี่จะเป็นเกล็ดนะคะเราก็เอาตัวนี้ลงไปนะคะ
สองพัน
ประมาณ2ช้อน นำแบบง่ายๆเลยนะคะน้ำเป็นสื่อนิดนึง น้ำเป็นสื่อนิดนึงแล้วเราก็คนให้ละลายให้เข้ากันนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการผสม ให้กินฟาสเนี่ยละลายนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่มการสังเคราะห์แสงให้กับต้นเมลอนได้ต้องได้กับพืชนะคะแล้วก็สามารถใช้กับพืชทุกชนิดได้นะคะไม่ได้ใช้แค่เมลอนอย่างเดียวนะคะใช้ได้ทุกอย่างเลย ชงง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะไม่ยากนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว acting นะคะ acting ก็อยู่ในกล่องนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นรากตัวนี้ก็สามารถที่จะแช่เมล็ดพันธุ์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอย่างที่บ่มเนี่ยนะมันจะมีตรงนี้นะคะ นะคะนิดนึงอันนี้เราต้องเขย่าก่อนนะคะเพราะว่ามันนอนก้นลงไปแล้วนะคะแล้วเวลานั้นเราก็ตวงนะคะ ตวงให้ได้ สองช้อนโต๊ะนะคะ คนเลยค่ะนะคะอันนี้นั่นเราก็เก็บไว้ปิดไว้ให้ดีๆไม่ให้โดนลมนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ตัว SB Comac นะคะตัวนี้ก็จะทำให้ขั้วเนี่ย ของ เมลอนเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกมันหนักเนี่ยก็ลดปัญหาการร่วงหล่นของลูกเมลอนได้นะคะอันนี้ก็คือ SB Comac แล้วก็ทำให้ ดอกนี่ออกให้เร็วด้วยนะคะเร่งดอกกระตุ้นตาดอกนะทำให้ดอกติดดีแล้วก็เวลาเราขยายพันธุ์นี้นะคะมันก็ต้องใช้ดอกใช่ไหมคะ ใช้ดอกในการที่ผสมกันนะคะตัวผู้กับตัวเมียนะคะอันนี้จะเป็นน้ำสีฟ้านะคะสวยเจียว นี่อ่ะปิดให้แน่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ N function นะคะจะเป็น ทดแทนปุ๋ยกระสอบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สร้างปรับโครงสร้างให้กับลำต้นของ พืชได้นะคะ เปิด2อันนะคะเสร็จแล้วก็ เราก็เทใส่นี่นะอันนี้ใช้ปริมาณนิดเดียวเพราะว่าความเข้มข้นสูงมากนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วในนี้จะมีทั้งหมด50 ซีซีนะคะแต่เราใช้แค่5 ซีซีนะคะ หรือว่า ครึ่งช้อนเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องเยอะนะคะแค่ครึ่งช้อนเราก็ผสมลงไปนะคะคนให้เข้ากัน ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น N1 นะคะ N1 N1 เลยหน่อย เปิด N1 นะคะ ครึ่งช้อนเหมือนกันนะคะประมาณ5 ซีซี ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าปริมาณก็เข้มข้นมาก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะหรือ5 ซีซีเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็คน ความเข้มข้นสูงนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถปรับสภาพแวดล้อมได้นะคะสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สามารถฉีดได้ทุกเวลาแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราฉีดอยู่แล้วเราก็คือคงฉีดตามนั้นนะคะตามเวลาที่เราฉีดเมลอนเนี่ยเวลาเราให้เราก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นพืชที่ดูแลยากมากนะคะแต่ถ้าใครทำได้นี่คือเรียกว่าขั้นเทพเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ถ้าถือว่าอาบรรหารนี่เก่งมากนะ ต่อไป N2 นะคะจะเป็นตัว สร้างเนื้อเยื่อให้กับพืชได้ดีนะคะ นี่เราก็ใช้วิธี เจาะรูเล็กๆนะคะ นี่ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ N2 นะคะต่อไปตัวที่จะเพิ่มความหวานนะคะ N function ชุดนี้คือเสร็จไปแล้วนะคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่จะเพิ่มความหวานให้กับเมลอนนะคะ เขย่าก่อนนะคะเช็คเช็คเช็คก่อน แล้วเราก็เปิด นะ ทุกตัวนะคะเราจะต้องปิดฝาให้สนิทหลังจากที่เราเปิดแล้วนะคะห้ามโดนลมนะคะห้ามโดนแสงแดดนะคะ อันนี้ก็ ใส่ลงไปนะคะ
ใส่เยอะไหมพี่
ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปนะคะอยู่ที่3ช้อนโต๊ะนะคะ หรือ30 ซีซีนั่นเองนะคะ ความหวาน ค่ะ อันนี้เราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน เนี่ยปริมาณเท่านี้เองนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะก็คือไลท์โกนะคะไลท์โกตัวนี้นะคะเราจะใส่นะคะ1ช้อนนะคะหรือว่าอยู่ที่10 กรัมเท่านั้นเองนะคะตัวนี้ก็แก้ปัญหาเชื้อรานะคะเราใส่ทุกอย่างครบแล้วแล้วเราอย่าลืมตัวนี้ตอนที่เราจะผสมกับน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะผสมให้ดูเลยแต่ว่าเราใส่ตอนนี้ไม่ได้มันจะเป็นฟองฟู่ขึ้นมานะคะแต่ตอนนี้นะคะเราก็ จะเอาตัวที่เราผสมทั้งหมดนี้นะคะเทใส่ ในภาชนะตรงนี้ให้ได้อยู่ใน เท่านี้เราใส่ลงไปแล้วเราก็จะใส่น้ำตกขึ้นไปให้ถึงข้อที่4นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำยังเหลือนะคะเราก็ ที่ก้นเราก็เอาน้ำละลายให้หมด จะได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะคะ นี้เราก็เอาน้ำ คนละลายให้เข้ากันนะคะ ชงง่ายๆนะคะเหมือนเราจะชง เครื่องดื่มนะคะ <laughs> ง่ายๆมาก
ชงกาแฟ
หาอุปกรณ์ง่ายๆนะคะที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะช้อนนี่ก็เป็นช้อนกินข้าวเรานี่แหละนะคะช้อนโต๊ะนะคะ นี่ เนี่ยคนละลายให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เทลงไป นี้ขวดนี้เราจะสามารถใช้ได้ทั้งหมด40 ลิตรด้วยกันนะคะเวลาเราฉีดดังนั้นผู้ฉีดเนี่ยเขาจะทราบดีเลยว่า เขาจะแบ่งได้นะคะอย่างกะที่อาจะฉีดเนี่ยอาก็แบ่งนะคะอ่ะทีนี้เพิ่งได้แค่3ข้อเองนะคะถ้ายังไม่ถึงนะคะเราก็เติมน้ำไปให้ถึงเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็น N function ที่เราผสมไปแล้วนะคะมี N function นะคะแล้วก็มีตัวนี้นะคะ SP Comax ที่เป็นตัวแถมนะคะอันนี้ก็คือ5พลังแล้วเพิ่มอีก1ก็เป็น6พลังนะคะแล้วก็มีตัวที่เพิ่มความหวานก็คือเนชั่นอย่าลืมนะคะแล้วตัวที่จะแก้ปัญหา เชื้อรานะคะก็คือไลท์โกนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ทีหลังตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณอาพร้อมหรือยังคะ
ครับ
พร้อมแล้วนะคะเราก็จะผสมฉีดกันไปเลยนะคะขวดนี้นะคะเราแบ่งไปแล้ว4ส่วนนะคะเราก็จะใช้แค่ข้อเดียวนะในการที่จะผสม ฉีด N-Function นะคะที่สวนเมลอนนะคะเพื่อแก้ปัญหาเชื้อรานะคะเพิ่มความหวานให้กับเมลอนและในราคาที่ดีที่จะต้องส่งไปที่ห้างพารากอนนะคะแล้วนุ้ยก็จะพาทุกท่านนะคะไปที่สวนเมลอนนะเพื่อที่จะได้ทำการฉีดพ่นจะทำนะคะแล้วก็ดูแลนะคะดังนั้นพืชเมลอนเนี่ยนะคะเป็นพืชที่อ่อนแอนะคะต้องดูแลเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะคนเข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าคนที่ดูแลเนี่ยจะต้องดูแลความสะอาดร่างกายเนี่ยให้สะอาดนะคะล้างมือหรือล้างด้วยสบู่แล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก็คือกรรไกรนะคะจะเป็นอุปกรณ์ในการตัดแต่งกิ่ง ค่ะต้องดูแลเป็นพิเศษเลยคนภายนอกเนี่ยทั่วไปเนี่ยนะคะเขาจะไม่ได้ให้เข้ากันง่ายๆนะคะเขาก็จะให้คนที่ดูแลโดยเฉพาะนะคะที่จะเข้าไปนะคะ มอบให้กับอาบรรหารนะคะผู้ที่ดูแลสวนเมลอนให้กับท่านนายกสมคิดไพศาลนะคะเป็นผู้ที่ผสมเองเลย
ขีดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะหนึ่งขีดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไลโกลงไปนะคะ1 ขีด ลองดู แล้วทีนี้ไลโก ก็ใส่1ช้อน1ช้อนหรือ10 กรัม อย่างนี้ให้อาใส่เอง ใส่เลย อันนี้ก็คือเป็นเครื่องกรองนะคะเศษตะกอนต่างๆเราจะไม่มีลงไปนะคะ
กอง
ใส่ไปแล้วนะคะละลายคนให้เข้ากัน แล้วเวลาเดินเดี๋ยวมันก็จะเขย่าไปในตัวนั่นแหละนะคะ
ครับ
ปิดละแล้วอันนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนุ้ยสงสัยมานานแล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
คือล
เป็นเล่มเนี่ย
งที่เราปลูกครับ
เป็นตารางเป็นโรงที่เราปลูกไว้
ครับ
โรงเพาะ
ที่กากบาทนี่คือเราปลูกแล้ว
เมลอน อันนี้ปลูกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้คือเตรียมรอเตรียมดิน
ครับ
ที่จะลง
อันนี้เตรียมดินวันนี้นะ
เตรียมดินวันนี้2โรงใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วอันนี้ก็คือปลูกไปแล้ว
ปลูกแล้วอันนี้ปลูกแล้ว
อันนี้ทำไมถึงข้ามกันอย่างนี้คะ
ปลูกสลับครับ
ปลูกสลับเพื่อที่จะยังไงคะ
ไม่ให้มันติดเชื้อ
อ๋อมันจะกระโดดข้ามกันได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ หลบ
นี่เป็นความรู้ใหม่นะคะ
หลบ
หลบไม่ให้มันอยู่ใกล้กันแต่ไอ้แปลงนี้เนี่ยปลูกใกล้กันได้ไม่เป็นไรเหรอคะ
ครับ ครับ
อ๋อ
เวลาเราเก็บเราก็มีผ้ามากั้นอีกที
เวลาจะ
ผ้าในผ้าแพรมดำ
อ๋ออันนี้เวลาจะเก็บต้องเอาผ้าขึงอีกทีนึง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วนี่คือตารางว่าจะต้องฉีดพ่นจะต้องให้ฮอร์โมนให้อาหารเสริมเมื่อไหร่ยังไงการดูแลใช่ไหมคะ
มันมีอีกเล่มหนึ่งอันนี้คือวันที่ปลูก
อันนี้วันที่
กับวันที่ตัด
ค่ะ
อันนี้วันปลูก
ค่ะ
อันนี้วันต่อดอกอันนี้วันตัด
อ๋อ
เราจะรู้เลยว่าลงที่เท่าไหร่ปลูกวันที่เท่าไหร่ตัดวันที่เท่าไหร่เราจะรู้เลย
อันนี้นี่ท่านนายกเป็นคนออกแบบหรือว่าเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ ครับนายกออกแบบ
อันนี้ ท่านนายกออกแบบนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ให้กับทางอาบรรหารเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตรงนี้นะคะแล้วก็ฉีดพ่นเมื่อไหร่ยังไงก็คือตรงนี้ได้รับการเป็นพิเศษตรงนี้มาอยู่แล้วนะคะของหน่วยงานในการปลูก
ครับ ครับ
เมลอนในการดูแลนะคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นมืออาชีพและอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดพ่น N-Function ที่สวนเมลอนนะคะ เดี๋ยวตามนี้ไปเลยนะคะ
เอาลงไหนดี
ลงที่มีปัญหาเชื้อราแล้วค่ะ ก็จะได้ไปฉีดเลย
เอาลงที่เป็นลูกใหญ่เลยไหม
ค่ะ
ที่
ฉีดให้เป็นละอองฉีดให้เป็นฝอยนะคะอย่าจี้นะคะค่ะโอเค
ครับ ที่มันจะ ครับ ที่มันจะเพิ่มความหวาน
ได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลัง ฉีดพ่น N-Function นะคะแล้วตรงนี้เราก็จะมาติดตามผลงานนะคะที่เราได้ฉีดพ่นไปแล้วนะคะ ฉีด N-Function 7-10 วันนะคะ แล้วเราก็จะดูว่าได้ผลไหมนะคะก็หลังจากวันนั้นนะคะเราก็จะมาติดตามกันอีกทีค่ะ ค่ะฉีดเสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะ เหม็นไหม
ดีครับไม่เหม็นครับ
ไม่เหม็นเนาะฉีดง่ายเนาะ
ครับ ง่าย
ฉีดง่ายนะคะ
ฉีดสบาย
ฉีดสบาย <laughs> ไม่เหม็นด้วย
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ครับ
แล้ว ตรงเนี้ยในการดูแลเนี่ยเราก็ เห็นมันมีควันของเครื่องยนต์ตรงนี้มันจะเป็นอันตรายต่อเมลอนไหมคะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นแต่ว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยห้ามเด็ดขาดในการที่จะเข้าใกล้หรือเข้ามาในโรงเรือนนี่ไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ต้องไปดูที่อื่น
ต้องไปดูที่อื่นไกลๆเสร็จแล้วก็เข้ามา
แล้วเสร็จแล้วก็เข้ามา ล้างตีนล้างมือเข้าได้
จะเข้ามาก็ต้องชำระล้างมือ
ครับ
ให้สะอาดฆ่าเชื้อก่อนนะคะก็หลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณ 7-10 วันนะคะก็จะได้ผลแน่นอนนะคะหลังจากที่ได้ใช้ N-Function ไปแล้วเราก็จะมาติดตามกันอีกครั้งนะคะว่าที่เป็นเชื้อราอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะคนที่อยู่ดูแลเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าดีขึ้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวนุ้ยจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราลากันไปก่อนนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ